งวดต่อไปนะครับเนาะต่อไปนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันถ้ามีเพจหรืออะไรที่น่าจะน้อตีแอดไปคุยด้วยบอมครับอย่าไปเชื่อนะครับบดระวังมิจิกุคุาสอพันห้าร้อยหกสิบซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8ปซื้อยังก็ได้แปดเจ็ดแดสองสองเ็แล้วก็8ปดห้านะครับสมตัวมี8ปดเจดสองแล้วก็8ปดเจดห้า เม็ดเดียว8 7ด8ส่วนตัวที่ตัดออกผมขออนุญาตผมเสียดายผมพูดไว้เผื่อทุกคนชอบผมตัดแปดนึงออกตัวเดียวใช้เรวิจนายงานเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านท่านไม่ซื้อท่านไม่เสียตังค์อ่าผมไม่ได้ไปบังคับหรือว่าผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกเพราะว่ามันเป็นแนวทางถ้าผมรู้ว่ามันจะออกผมไม่ต้องลุ้นครับผมซื้อเองรวยแล้วตอนนี้เรียกเข้าแล้วเราไม่มีกักเราปล่อยเลยนะครับเนาะเราจริงใจที่สุดแล้วให้เป็นแนวทางนะพี่น้องวันนี้ผู้ใดวด้นแทก็ขอให้ถือรางวัลทีนึง 87เฮ้กับสวัสดีเอฟซีอาจารย์นอตตี้สวัสดีเอฟซีทางช่องยูทูบอาจารย์นอตตี้พารวยสวัสดีเอฟซีทางเพจอมาร์ตบารมีปู่บ่าวทั้งสี่ดอนน็อตตี้แล้วก็ก็อกพาวรวยนะครับเนาะก็ไปต่อเลยสําหรับงวดวันที่16กุมภาพันธ์2568นะครับเนาะก็อย่างที่บอกอ่า1กุมภาเลขที่ออกก็คือ70051นะครับซึ่งถามว่าเลขเข้าไหมเข้าแต่ไม่ได้เงินนะครับ แทนที่มันจะเป็น0ูนย์เจ็ดหรือว่าเจ็ดเจ็ดูนย์อะไรอย่างเงี้ยถ้าแค่เจ็ดศูนย์อยู่หลังเนี่ยเราจะได้ตังค์แต่เนี่ยมันดันไปข้างหน้าก็ทําทให้เราเน่ยบม่ได้เงินในพี่น็ออแต่อย่างที่บอกเลขวิ่งเราก็ถือว่าไปต่อแล้วห้างวดต่อไปก็คือหกนะครับเจ็ดมันมาถ้าใครไปสายวิ่งสายวิ่งเนี่ยโอกาสพลาดเนี่ยมันก็มีแหละแต่ว่ามันก็เข้าเยอะกว่านะครับเนาะเข้าเยอะกว่าอย่างที่ทราบกันดีเลยผมเชื่อว่าคืนนี้หลายคนนอนไม่หลับ นองบอลบแมกผมนี่แหละบักแรกเลยพอเลขออกผมร้องคําแรกเลยผมเ่มเคยบอกตระหน้กปูผมกบบผมห้องว่าโคดแม่มึงเอ้ยผมาพี่น้องผมเชื่อว่าหลายคนนง่นงน่งเบึ่งไล่สดเลขออกนี่บางคนนี่สีเบ้าคานี้เลยมา ah, จุดจุด,จดแม่มึงเอ้ยมันมีแ้ครับพี่น้องที่เป็น f อผมเนี่ยเขาจะเสียดายเหมือเพราะว่าหลายคนจะบอกว่าเป็นยังคือบ่ออก007อ่านนะใช่ไหมเสียดายไหมเนี่ยเขาเรียกว่าถือเลขแต่บ่นด้เงินถามว่าถูกัหม เราซื้อเจ็ไงถูกครับแต่ไม่ได้ตังค์เพราะว่ามันเป็น7 0 0ถ้าเป็น0 0 7เราได้ตังค์เสียดายอยู่พี่น้องค้งก็เสียดาย0ูนย์เจ็ศูนย์ก็ได้เสียดายนั่นปลับนะครับ f c เพิเนกัมาไหวปูมาอย่างคือเก่าลครับแล้วเราจะไปต่องวดหน้างวดหน้านะครับสําหรับคนที่เชื่อใจเชื่อมั่นเนี่ยก็ตามต่อถ้าใครคิดว่าเฮ้ยอาจารย์นอตตี้มันไม่แม่นเลยไม่ใกล้เลยไม่เห็นจะเข้าเลยถ้าเล่นแล้วจะมาด่าผมนีไปครับไม่ต้องตามนะครับนาะผมขอ ให้คนที่อยู่แค่คนที่รักและศรัทธาผมไปขอปู่ตอนนั้นผมบอกว่าห้าห้ามันไปล่างแล้วปู่งั้นเหลือเจ็ดกับศูนย์ใช่ไหมผมบอกว่าให้มาเจ็ดศูนย์เดี๋ยวผมเบิกกับซีบใส่หูเราไม่รีครับเจ็ดศูนย์ถ้ามันเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์บ้านแม่ผมห้องเจ็ดศูนย์ผมกะนึกว่าเลขผมเขาที่แถป็นห้องเสียดายมผมก็เสียดายมื้อนี้กลับไปเฮี้ยนนี่ก็เลสีนอนหลับบาลับ,บนอนบาลับผมก็นอนเลยมื้อนี้เสียดายครับถือเลขจะไปเงินลอตเตอรี่อย่างที่เห็นเนี่ยมีแต่เจ็ดศูนย์เห็นไหมผมชอบมาก ผมชอบเจ็ดศูนย์ที่สุดผมก็ยังบอกอยู่ว่าชอบเจ็ดศูนย์ที่สุดอชอบเจ็ดศูนย์ที่สุดก็อันนี้กล้องมันเห็นหนายปุณิยกล้องอะไรงวดต่อไปนะครับเนาะต่อไปนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันถ้ามีเพจหรืออะไรที่นอาจารย์นตีแอดไปคุยด้วยปลอมครับอย่าไปเชื่อนะครับบนระวังมิจฉาชีพจ6กุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี8ซื้อ,อยังกระได้ขอให้มี8เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับพี่นอ้องอ่ะมี8อะไรบ้างปากกากระดาษขึ้นมาจดครับ87 82 27แล้วก็85ครับอ่า ฟังอีกครั้งสิบหกุมภาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดแปดเจ็ดแปดสองสองเจ็ดแล้วก็แปดห้าครับแปดเจ็ดแปดสองสองเจ็ดแล้วก็แปดห้านะครับสามตัวมีแปดสองเจ็ดเฮ้ยแปดเจ็ดสองแล้วก็แปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดสองกับแปดเจ็ดหาที่น้องเม็ดเดียวแปด เม็ 8, 7, 7, 8. มดเดียวแปดเจ็ดเจ็ดแปดอืมได้ยุดอกเม็ดเดียวแปดเจ็ดเจ็ดแปดส่วนตัวที่ตัดออกผมขออนุญาตผมเสียดายผมพูดไว้เผื่อทุกคนชอบผมตัดแปดนึงออกตัวเดียวที่ดีงมุดเอ่าเพื่อผู้ใดมากเพราะว่าขาแล้วเ,เขาไปมันจีรายคูถ้าตามสูตรเลยก็คือแปดเจ็ดแต่ว่าถ้าเอาตำแหน่งเดิมถ้าเอาตำแหน่งเดิมที่ที่ผมให้เจ็ดศูนย์ใช่ไหมตำแหน่งนั้นมันคือแปดแปดไงมันคือเลขเบิ้ลอ่า หวยว่าออกแปดแปดหรอผมกระตัดออดกแยนแปดแปดนะตำแหน่งเดิมที่ตัวเดียวกันกับเจ็ดสูงก็คือแปดแปดตำแหน่งนั้นนะครับแต่ว่าสี่คู่ของเราก็คือแปดเจ็ดแปดสองสองเจ็ดแล้วก็แปดห้ามีเพียงเท่านี้เม็ดเดียวแปดเจ็ดเจ็ดแปดถามว่าผมชอบตัวไหนที่สุดงวดนี้ผมยังไม่เห็นที่สุดของผมเดี๋ยวที่สุดของผมจะมาเดี๋ยวผมรอผมฝันก่อนเห็นไหมฝันผมก็ฝันดีเฮ้ยผมฝันผมเล่าให้ฟังนี่ผมว่าฝันเห็นงูน้อยสองตอัวนั่นแหละ แม็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์นี่ดีวะได้ตัวหนึงห่งก็เดี๋ยวผมรอผมปั่นรอเลขทูบก่อนเห็นไหมทูบผมไหวไหวอะไรนะวันจุดจีนน่ะไหวสารตาใหญ่ที่บ้านผมก็จุดได้ห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยผมก็เลยมั่นใจว่าเลขเจ็ดศูนย์เนี่ยแล้วก็เลขเรือสหรัฐก็มาตรงกันอีกอะผมก็บอกอยู่นะว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดของเราถ้าห้ามันไม่ไปล่างนี่เนาะถ้าห้ามันขึ้นมาบนมันจะเป็นห้าเจ็ดศูนย์แล้วเนาะโอ้เสียดายก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับหลายคนก็จะมาคอมเมนต์ด่าเมื่อกี้ก็มีคอมเมนต์ด่าผมพูดตรงๆมาด่าว่าผมเป็นบ้าถ้าพี่ไม่ชอบผมพี่อย่าดูครับคนที่ไม่ชอบแล้วดูนั่นแหละเป็นบ้า <c oughs> เออแม่บละบาะกันเท่าบ้ามาเข้าไหร่เบิ่งแ้วพี่น้องอ่าวมใช้สติวิจารณาเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านท่านไม่ซื้อท่านไม่เสียตังค์อ่าผมไม่ได้ไปบ,บังคับหรือว่าผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกเพราะว่ามันเป็นแนวทางถ้าผมรู้ว่ามันจะออกผมไม่ต้องลุ้นครับผมซื้อเองรวยแล้ว่านนี้นะครับเนาะก็ เอาไปคิดวิเคราะห์ใครอยากตามต่อใครเชื่อว่าเชื่อมั่นศรัทธานในองค์ปู่ก็ตามต่อครับใครไม่เชื่อก็ผ่านไปก็ให้พิราะห์เอาเหมือนวัเนี้ผมให้อะไรก็ดูเอาว่าผมพูดไปน่ะผมให้เจ็ดศูนย์ผมว่าเลขมันได้เห็นเจ็ดอืมแล้วมันเข้าไหมเขาเรียกว่าถึกตะบะเงเงินไหมพี่น้องสิว่าเขามันก็เป็นไปว่าไรแต่ว่ามันถกอยูตแตะบะเหร่เงินนั่นแหละจะวิเคราะห์พิจารณาส่วนแปดเนี่ยถามว่าเด่นไหมถือว่าเด่น 8ถือว่าเด่นตามสูตรเลยก็คือ8 7คือเม็ดเดียวผมเอาขึ้นหน้าเลยแล้วก็ตำแหน่ง8-2เนี่ยผมว่าก็ถือว่าเด่นแล้ว3ตัวที่มันเด่นก็คงเป็น8 2 7กับ875เด่นมากนะครับฝากไว้ไปหาลอตเตอรี่นะครับเนาะก็มีสติทุกการเล่นนะครับเนาะศรัทธาเมื่อมีสถานแล้วเราจะได้ถามว่าวันนี้เสียดายไหมมึงหนาครับเสียดายครับเสียดายอย่างที่บอกมาวันนี้ผมมั่นใจมากว่าเลขผมจะมา70ู ผมมั่นใจมากมันกับไม่หรือผมไปบอกคูบคอเจ็ดศูนย์เนื้อเราให้อิรีครับพี่น้องนัันสองตเลยเจ็ดศูนย์แต่แเราออกไปยุ่หนาเนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์นี่ช่วงัง้นก็เกิดเหตุการณ์นี่ที่เ<พ><พ>ขาถือว่าในเงินที่ออกเง้กว่าห้าสี่สี่หรือเปล่าเหตุการณ์ดรเดียวกันเลยจําได้ว่าที่มันไปยุ่ข้างหน้าอะไรเงินก็ว่าเป็นยังให้พี่น้องพิจาจรณาเอาว่าสมควรจะตามต่อไหมก็แค่นั้นแหละครับเราถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปแค่นั้นแต่ก็งวดหน้าผม ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่นะเพราะว่าอะไรเลขเจ็ดเลขห้าเลขศูนย์ผมมาหมดหลายคนก็จะเข้ามาด่าผมนะครับคันจีดากันนี้ไปด้วพี่นอ้องถ้าฉลาดเราจะไม่มามาดูผมเลยถ้าไม่ชอบผมแต่ถ้าไม่ฉลาดแปลว่ามาเม้นอยู่นั่นแหละรอด่าเขาต้นนี้คอยเพราะเสียดายครับก็ผมว่านะลอตเตอรี่ที่ผมจะหาเลยผมจะหาแปดเจ็ดกับแปดสองเยอะที่สุดวันนี้กะวันนี้ก็ บ่ถือหรอกประวานทีหนึ่งมันออก00แม็ข้างล่างเลย700 51ก็เพิ่งออกเป็น57แต่ก็ได้ใช่ไหมล่ะข้างบนเป็น007ก็จบแล้วก็เสียดายนอนไม่หลับก็ฝากไว้ครับใครคิดจะตามต่อก็ตามนะครับเราเป็นแนวทางก็ถ้าไม่คำนวณพลาดเนี่ยเลขวิ่งวันนี้จะเข้าเป็นมวดที่หกนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องขอปุนทุก,กาลังใจผมเชื่อว่าหลายคนก็ให้กำลังใจผมเรามีแต่เฉียดครับมวนนี้เราไม่เฉียดหรอกมันเข้าแต่ไม่ได้ตังก็ ขอบคุณ hora, ท, ice, ท, so ท,ท, age, ท,ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่สง jam, ่งเข้ามาหาคำพูดไหนที่มันรุนแรงไม่เหมาะสมังไงก็อย่าถือสาอาจารย์เลเดอร์ผมพูดไปก็ผมก็พูดไปด้วยตรงๆกันเองนะครับแล้วของเราอย่างที่บอกครับเรียกเข้าแล้วเราไม่มีกักเราปล่อยเลยนะครับเนาะเราจริงใจที่สุดแล้วให้เป็นแนวทางนะพี่น้องวันนี้ผู้ใดพดแทรกก็ขอให้ถือรางวัลทีนึงเจ็ดเฮ้แปดเจ็ดเฮ้เอฟซีหลายอ่าฝากคนอะไรก็แชร์ครับสวัสดีครับ คุณอาจารย์นะครับเนาะ